ทุกคนอยากได้อะไร
เวทีครับ
โอ้โห ไม่ดังเลยขออยากได้อะไรนะ
อยากได้เวทีครับ
เงินทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่ในที่เราต้องมีอุปกรณ์ชุดแต่งเวทีเนี้ย
74,300 กว่าบาท
74,300 บาท K&S Thailand จัดให้ครับผม ฮึบ โอ้โห เอาเวทีมวยเวทีมวยเดี๋ยวได้เจอแน่นอน แล้วตอนนี้ก็เป็นจริงแล้วก็เหลือแค่เอาโครงเหล็กขึ้น อุปกรณ์ชุดแต่งได้แล้ว
น่าจะเสร็จแล้วแหละช็อตนี้เพราะว่าในตัวเงินพอแล้ว
ครับ
<laughs> เมื่อก่อนมันคิดได้แต่มันทำไม่ได้เพราะเราไม่มีตัวเงินไงใช่ไหม
ครับพี่
ค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆ
ได้เวทีมวย ได้ค่ายมวยแบบ อาจจะไม่ได้มาตรฐานอาจจะไม่หรูหราเหมือนค่ายดังๆแต่สิ่งที่ได้เลยคือเรามีเวทีที่ได้ซ้อมถูกไหมฮะพี่มีฝันอะไรกับการที่พอ ค่ายมวยเรามีขึ้นมาสำเร็จแล้วคิดหวัง พี่หวังอะไรกับค่ายมวยนี้บ้าง
คือถ้าถามมาลึกๆก็หวังอยู่แล้วไหมอยากเห็นลูกศิษย์ไปรายการใหญ่ๆไปเป็นแชมป์โลกเนี่ยนะมันก็หวังลึกๆนะแต่ว่า เราก็ไม่ได้ไปคาดหวังอะไรมากมายใช่ไหม แต่ลึกๆก็อยากให้เห็นลูกศิษย์เรา ไปถึงฝันอ่ะ
จุดเริ่มต้นพี่ฉุยการที่พี่มาทำค่ายมวยนี่จุดเริ่มต้นจากอะไร
ที่แรกเลยที่แรกพี่ต่อยนี่ไงต่อยกาลครั้งหนึ่งช่วงนั้น
กาลครั้งหนึ่งไฟท์
ใช่
ซีซั่นแรก
แล้วพี่ก็มาซ้อมแถวนี้มั่งแซมแถวนี้แถวเพชรบุรีนี่แหละแล้ว
ช่วงที่พี่เก็บตัวในชกในรายการใช่ไหม
ใช่ แล้วไอเนี้ยยังตัวน้อยอยู่เลยก็ชอบ
เนมา
<laughs> ก็ชอบว่าอยากต่อยมวยมั่งอะไรประมาณนี้
ครับ
แล้วผมว่าหลอกให้เขาวิ่งอยู่6 เดือนหรือปีไม่รู้วิ่งอยู่นะก็เลยว่าอ่ะ ก็วิ่งเขาขยันวิ่งนะวิ่งทุกวันเลยเป็น10
ครับ
โลวิ่งได้ตอนนั้นนะ
ก็คือเริ่มต้นจากเจ้าเนมาคนแรกเลยใช่ไหมเด็ก
ไอ้นี่เดี๋ยวคนแรกเลย
เป็นโ
ศิษย์เรา
ใช่
รคประจำตัวด้วยเป็น หืดหอบอะครับ
อ๋อเป็นหืดหอบ
โรคหอบ
เป็นยืดหอบ
ด้วย
ใช่แล้วก็
ร่างกายไม่แข็งแรงเมื่อก่อนเด็ก
ไปโรงพยาบาลไปทุกอาทิตย์อะหมอจำหน้าได้ก็เลยบอกว่าเขาบอกว่าอยาก ชกมวยแบบลุงฉุยแต่ว่าอยากชกมวยแบบลุงฉุยเห็นพี่ฉุยก็จะวิ่งทุกวันไงตอนเช้าเนี่ยเขาจะวิ่งทุกวันเลย
ครับ
แล้วก็ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปถามลุงฉุยให้นะให้ลุงฉุยพาไปซ้อมมวย
ก็อยากต่อยก็
อ่า
ช่วงที่พี่ต่อยกันครั้งหนึ่งไฟนี่พี่มาเก็บตัวถึงนี่เลยเหรออันนี้ที่เรานั่งอยู่นี่คือหนองยะป้อง
ใช่
จังหวัดเพชรบุรี
พี่เก็บหลายที่ที่บัมด้วย ก็ไปไปมามา
ที่ผมทำเขาเรียกว่า story พี่อ่ะอยู่ที่ค่ายมวยตะบัม
ใช่ แต่บัมก็อยู่ไม่ไกลกัน
ครับ
พอผมกลับมาบ้านเนี้ยกลับมาบ้านผมก็มาวิ่งมาซ้อมอยู่นี่ จุดเริ่มแรกเลย
อันนี้คือเป็นตัวจุดประกายใช่ไหม
<laughs> คือเรารับปากแล้วรับปากว่าโอเคเดี๋ยววิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยวลุงไอ้ต่อยแน่นอนลุงไปต่อยแน่นอน
ครับ เฮ้ยสัตาวุธเฮ้ย อะไรนะโกโนต้องขอบคุณ
โกโน
เนมานะเนี่ยฮะที่เรามีค่ายมวยฉุยใต้ทุกวันนี้
<laughs>
อ่ะทำไมพี่ถึงเลือกจุดตรงนี้เป็นที่ตั้งเลย คือ
ที่นี่มันเป็นเหมือนชนบทไกลจากตัวเมือง
มันไกลจากตัวเมืองนะ ครับ
มองว่า เด็กเด็กต่างจังหวัดเนี่ย โอกาสมันน้อยกว่าเด็กในเมือง ความคิดของพี่นะ
ครับ
ก็เลยแบบอยากให้พวกนี้ อยากมีอะไรให้พวกนี้อยากมีค่ายมวย อยากดึงเด็กๆมามีแบบมีวิชามวยมีหาเงินได้อะไรประมาณนี้
ได้ออกกำลังกาย
ได้ออกกำลังกายด้วย
คือการทำค่ายมันต้องใช้ทุนถูกไหมพี่
โอ้ใช้ทุนเยอะเยอะมาก
แล้วพี่ก็คือมีแค่อุปกรณ์พวกนี้
ใช่มีแต่จิ๊กซอว์ <laughs> กระสอบก็ไปขอก็มา เป้าก็ไปขอก็มา
แล้วโครงเหล็กที่เราเห็นตรงนั้นอ่ะ คือเงินตรงนั้นคือเงินมาจากไหนเงินที่ซื้อโครงเหล็กมา
มีพี่คนหนึ่งให้ตังมาก้อนหนึ่ง
ครับ
แต่มันก็ไม่
จากการที่เขามาเห็นเราแบบนี้เหรอ
ก็เห็นใช่ใช่ เขาเห็นผมพาเด็กไปต่อยตามจังต่างเห็นว่าพี่จริงจังอ่ะ
ครับ
จริงจังกับเด็ก จริงจังกับมวยอะไรเงี้ยพาเด็กตะลอนตะลอนเนี่ยเขาก็เห็นอยู่เรื่อยเขาให้ตังมาก้อนหนึ่ง
ครับ
แต่มันก็ได้แค่โครงเหล็กไง
คือตังมาก้อนนั้นคือซื้อได้แค่โครงเหล็ก
ใช่
ไม่สามารถที่จะติดตั้งได้
ใช่
ซึ่งตอนนั้นเรามีที่ยังมีที่อันนั้นยัง
ยังไม่มีแต่พ่อเนี่ยพ่อเหมือนพ่อบุญธรรมอะนะ
เพราะมันทำที่พี่บอกก็คือพ่อของมิตร
เขา ยกที่ให้หน่อยหนึ่ง
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปในการทำคลิปมา
ใช่
หาโค้กซีโร่
ไม่ใช่ก็ตอนนั้นโก้ก็มาตอนนั้นนะ
ครับ
แล้วโก้ก็บอกว่าพี่ทำมวยไหมพูดจริงปะล่ะเออ
ทำไหม
แล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้โก้หายเลยจริงๆก็ไม่ใช่มันคือพอช่วงพี่พอเข้าใจได้ว่าโค้กอ่ะ น่าจะแย่อยู่ใช่ไหมแต่พี่ก็เต็มกลืนแล้วเหมือนกันใช่ไหมเพราะพี่แบกภาระมา
ครับ
3 ปี 4 ปีมัน
ครับ
เราทิ้งไม่ได้อะพวกนึกดูจะทิ้งได้ไงเด็กใช่ไหมถ้าเราปล่อยมันก็ เหมือนสานฝันเด็กไม่เต็มอะ
ที่นั่งอยู่เนี่ยคือที่เข้ามาในค่ายเนี่ยก็คือว่าค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียอะไรสักบาท
ไม่ต้องเสียค่าทำมงสมัครไม่ต้อง
แม้กระทั่งที่หลับที่นอนก็มีไว้ให้
นี่ยอมไปกู้มานะตามห้องนะไอ้นักมวยพักนะ
รอ
ยอมไปกู้มา
โอ้โห
จริงจริงเรื่องจริง
ก็น้องโกโนก็บอกว่าจะมาอยู่ตอนนั้นนะคุยว่าจะมาอยู่ซ้อมที่นี่ก็เอ้าทำยังไงต้องหาห้องให้นักมวยได้พักใช่ไหม
ครับ
ก็ <laughs> ต้องหาเงินมาทำห้องครับ <laughs> ประตูยังไม่ได้เลย
ยังไม่เสร็จ
เอา คืองบหมดประตูยังไม่ได้รอก่อนใครนอนที่นี่มั่งใครนอนที่นี่มั่งยกมือหน่อยใครนอนที่นี่มั่งโกโน
จริง เนมายกมือ
มายกมือขายกมือ
แล้วหนึ่ง
เนมา
อ๋อเดมาแล้วก็สัตวุฒิด้วย
สตาวุธนอน
ใช่ไหมฮะ
นอนบ้างนอนบ้านบ้างบางทีถ้าช่วงเขาเก็บตัวก็จะมานอนนี่
แต่ว่ามีรายการเนี่ย เขาก็จะมาเก็บตัวจริง
แล้วเรื่องการกินการอยู่ข้าวเคิล
ผม
คือมีสปอนเซอร์ไหมพี่
กิน
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
กินเหมือนกันครับก็กินอยู่เหมือนกันผมกินอะไรก็กินด้วยกัน ก็อยู่เป็นครอบครัวเลย
ครับ
ก็ยังน้องโกโนนี่ก็นับถือกันเป็นพ่อลูกกันไปเลย เลี้ยงดูเหมือนลูกเลย
โกโนมาอยู่นี่กี่วันกี่เดือนแล้ว
<laughs> ปีครับใกล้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 เคียงปี
ครึ่งปีครับ ใกล้จะถึงปี
ใกล้เคียงปีแล้ว
ครึ่งปีแล้วมีปล่อยให้อดไหม
ไม่มีครับ สบายครับ
ตอนนี้มีคนเข้ามาเห็นว่ามีคนเข้ามาช่วย สนับสนุนก็เยอะเหมือนกัน
เยอะเยอะเยอะต้องขอบคุณด้วยแหละ <laughs> พวก
ใช่ไหมพี่
FC 500มั่งพันมั่งเนี่ยสะสมกันมาอะไรประมาณนี้
ครับแต่สิ่งที่น้องๆต้องการเนี่ยคือหลักๆเลยเวที
เวที
สิ่งที่ฝันเลยอยากมีเวทีมากๆและตอนนี้ก็เป็นจริงแล้วก็เหลือแค่เอาโครงเหล็กขึ้น
ใช่
อุปกรณ์ชุดแต่งได้แล้ว
ตอนนี้ กำลังทำโรงเรือนแล้วก็ ขึ้นเวที
ครับ
ก็เสร็จ น่าจะเสร็จแล้วแหละช็อตนี้เพราะว่าตัวเงินพอแล้ว
ครับ
<laughs> เมื่อก่อนมันคิดได้แต่มันทำไม่ได้เพราะเราไม่มีตัวเงินไง
ครับพี่
ค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆ
ได้เวทีมวย ได้ค่ายมวยแบบ อาจจะไม่ได้มาตรฐานอาจจะไม่หรูหราเหมือนค่ายดังๆแต่สิ่งที่ได้เลยคือเรามีเวทีที่ได้ซ้อมถูกไหมฮะพี่มีฝันอะไรกับการที่พอ ค่ายมวยเรามีขึ้นมาสำเร็จแล้วคิดหวัง พี่หวังอะไรกับค่ายมวยนี้บ้าง
คือถ้าถามมาลึกๆก็หวังอยู่แล้วไหมอยากเห็นลูกศิษย์ไปรายการใหญ่ๆไปเป็นแชมป์โลกเนี่ยนะ มันก็หวังลึกๆนะแต่ว่า เราก็ไม่ได้ไปคาดหวังอะไรมากมายใช่ไหม แต่ลึกๆก็อยากให้เห็นลูกศิษย์เรา ไปถึงฝันอ่ะ
อันนี้เท่ากับว่าพี่ฉุยนี่ได้เปิดโอกาสให้กับ อย่างโกโนดีกว่าโกโนถ้าโกโนอยู่ที่บ้านเนี่ยอยู่ที่จังหวัดตากถูกไหม
ครับ
ใช่ไหมฮะอยู่บนเขาบนดอย
ครับ
วันวันหนึ่งโกโนทำอะไรบ้าง
ก็ ไปไร่ครับ ถางข้าวโพด
ไปไล่
ก็ถางไร่ แค่นี้ครับ
เรียนครับ
เรียน
ยังอยู่ในช่วงเรียนอยู่
ก็คือเรียนอยู่ด้วยตอนนี้
ครับ
ถูกไหมฮะ
บ้านก็ลำบากกูโน่เนี่ย ลำบาก
คุณที่บ้านทำอะไร
ที่บางพ่อกับแม่ทำไร่ครับ
รับจ้างเขาหรือไร่ของเรา
ไร่ ทำไร่ข้าวครับ แล้วก็ปลูกหมาก ข้าวโพด อะไรอย่างงี้ครับ บางทีก็รับจ้างครับ
แล้วเรา ตั้งใจมาอยู่ที่ค่ายมวยฉุยใต้เนี่ยเรามีความฝันเป็นไงบ้างเรามีความฝันเป็นไง
ก็ ต่อยมวยให้ได้ตังค์ก็สร้างบ้านครับ แล้วก็ซื้อรถครับ อยากจะไปต่อยแชมป์โลกครับ เพราะว่าบ้านผมไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็อยู่ไปกินไปวันๆครับ แล้วก็อยากจะหาเงินก้อนหนึ่ง มาซื้อที่หรือว่าสร้างบ้านให้แม่ให้พ่อได้อยู่ครับ แล้วก็ตัวผมก็จะ ต่อยมวยหาเงินครับ อยากมีชื่อเสียงครับ
เหมือนกับ
รถถังครับ
<laughs> แล้วที่เรามาชกกี่ไฟต์แล้วนะ
14ครับ
14ไฟต์
ครับ
ได้ส่งเงินให้กับทางบ้านบ้างไหม
ยังครับ
ยัง
ครับ
เพราะว่าค่าตัวเรายังไม่เยอะเท่าไหร่ถูกไหมฮะ
ครับ
โอเคก็ขอให้โกโน ทำฝันให้สำเร็จ
ครับ
นะพ่อแม่จะได้ ภูมิใจด้วยและพวกเขาก็ได้อยู่สบายด้วย ใช่ไหมฮะสัตวุฒิ
วันนี้
มีตรงนั้นก็ได้ครับมีความฝันยังไงฮะ มีความฝันยังไงในการชกมวยถึงระดับไหน
ก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากออกทีวีสักครั้งหนึ่งครับ
คือ
ไปแบบเวทีระดับโลกครับ
อย่างเช่น
วัน ลุมพินีก็ได้ครับ
โอ้โห นึกว่าวันแชมเปี้ยนชิพเอาแค่วันลุมพินีก็ได้ครับต้องค่อยเลือกค่อยๆ
อืม อืม
ครับ
ไปอะนะฮะ เราอยากเก่งเหมือนใคร
ตะวันฉายครับ
พี่โค้ชถามสัตตาวุฒิหน่อย ตอนนี้เราเลิกเกเรยัง
เลิกตั้งนานแล้วครับ
เลิกได้ยังไงอะ
ต่อยมวยเนี่ยครับ
หรอแต่ก่อนเนี่ยที่เราจะมารู้จักการชกมวยเนี่ยคือเราเกเร
ครับ ครับ
เราใช้ไปในทางผิดๆ
ครับ
แต่พอเรามาชกมวยเราเลิกเกเรได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เราไม่ไปรังแกใครแล้ว
ครับ
พอเรามีวิชามวยก็ไม่เคยไปมีเรื่องมีราวเลย
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็เหมือนมาอยู่ที่ผมนี่ผมตั้งกฎห้ามไปเกเรห้ามไป ตีต่อยตีข้างถนนแล้ว
อืม
ต้องเลิก เราเป็นนักมวย
ครับ
ค่อยๆกัดเกลาไป
แล้วเราคิดว่าเราจะชก อาชีพมวยนี่ไปยัน โตเลยไหมจน
ครับ
สุดที่ว่าเราหมดกำลังเลยไหม
ครับ
แล้วเป็นตำรวจด้วยไหม
เป็นนะ
โอ้โห พี่ฝากพี่ฉุยด้วยนะ
<laughs> ลูกศิษย์เป็นตำรวจ ตกลงแล้วอย่าจับนะ
โอเคครับก็คือความฝันก็อยากจะเป็นแบบพี่ตะวันฉายเลย
ครับ
จอมมันบู
ครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ด้วยไหมครับ
กำลังจะสมัครเรียนครับ
กำลังจะสมัครเรียน
ครับ
อายุเท่าไหร่ละ
20ครับ
20
<laughs> จะเรียนอะไรต่อ
มหาลัยครับ
มาอะไรอ๋อ
อ๋อ
จบม.6 แล้ว
อ๋อจบม.6 แล้วคือตอนนี้หยุด
drop ปีหนึ่ง
drop ไปปีหนึ่งใช่ไหมต่อให้เพื่อนไปก่อน
ครับ
<laughs>
ความฝันเราถึงไหน ในการเป็นนักมวย
ต่อยเวทีมาตรฐานออกทีวีสักครั้งครับ
อยากขึ้นเวทีไหนฮะรายการไหน
RWS ครับ
RWS สุดยอดแล้วมีความยากลำบากไหมในการที่มาเข้ามาอยู่ในอาชีพมวย
มีครับ ช่วงแรกๆก็เจ็บหน่อยครับ
เจ็บหน่อย
เพราะอะไรเราถึงเลือก กีฬามวยไทย
ก็ ตอนแรกผมหนักเกือบ110โลแล้วทีนี้อยากจะลดน้ำหนักครับก็ตามไอ้เนี่ยมา
อ๋อคือเรื่องอยากจะลดน้ำหนัก
อย่าลดน้ำหนัก
แต่พออยู่ไปอยู่มา ชอบ ในวิชาแม่ไม้มวยไทย
ครับ
ก็เลยชกต่อเลย
ครับ
จากลดน้ำหนักใช่ไหมฮะตอนแรกมากี่โลนะ
107ครับ
ตอนนี้เหลือ
แล้วก็ลดไป81ตอนนี้90ครับ
โอ้โห ก็ยังรักษามาตรฐาน
<laughs>
เนมา ถามจริงเหอะมีคนบังคับหรือว่าเราชอบเนี่ยในการที่เรามาชกมวยเนี่ย
พ่อมาชวนครับผมเลยชอบ
แล้วตอนแรกเราไม่ชอบ
ไม่ไม่ครับตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วพ่อมาชวนผมเลยอยากลองดู
ก็แสดงว่าปั้นตั้งแต่เด็กแล้ว
6 ขวบครับก็ตอนแรกเป็นโรคหอบครับ
อ่า
ก็เลยให้วิ่งก่อนพี่จุ๋ยก็บอกว่าให้วิ่งให้เก่งก่อนเดี๋ยว
อืม
จะไอพาไปชก
อืม
เดี๋ยวหาคู่ชกให้อะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยวิ่งทุกวันวิ่งวันละครั้งแรกอ่ะ100 เมตร200 เมตรจนวิ่งได้เป็น10 โลครับ
โอ้โหแล้วโรคหอบหายไปไหม
หายไปแล้วทุกวันนี้ไม่มีแล้วใช่ครับ
หายไปเลยเหรอโอ้โหนี่นะใครดูอยู่นะครับใครเป็นหอบหืดนี่เลย
หาย ขี้โรคจัดเนี่ยตอนเด็กเนี่ย
ใช่เข้าโรงพยาบาล
ดูเนมาเป็นตัวอย่าง
ตีหนึ่งตีสองก็ไปครับ
อืม
นี่หายแล้วปอ
หายเลยเหรอ
แข็งแรงแล้ว
ทีแรกก็วิ่ง100 เมตร200 เมตรเพิ่มไปเลยวิ่งเกือบปีครับ
เพราะความที่เราอยากชกมวยใช่ไหมก็เลย
ครับ
ตั้งใจซ้อม
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วเป้าหมายเราอะ
อยากไปต่อยวันลุมพินีครั้งแรกครับ
อืม อยากต่อยกับใคร
ครับ
อยากต่อยกับใคร
ใครก็ได้ครับ
นี่ สุดยอด สุดยอดแล้วนี่อันนี้เรียนอยู่ด้วยไหมครับ
เรียน
เรียนไปด้วย
เรียนด้วย
ชกมวยไปด้วย
ครับ
มันต้องมีความอดทนมากเลยนะความเป็นเด็กอย่างเงี้ยมันไม่มีความอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปอะไรกับเพื่อนเหรอเรามาซ้อมมวยอย่างงี้มันลำบากเราไหม
ไม่ครับ
หรอเพราะอะไร
ก็ผมชอบอยู่แบบนี้
อ๋อ เอาไม่อยากไปเที่ยวไม่อยากนั่งกินขนมเฉย
ก็มีเที่ยวมั้งครับ
ๆแล้วมันยากลำบากไหมในการซ้อมมวยแต่ละครั้งเนี่ย
ไม่ครับ
หรอชอบเหรอ
ชอบครับ
โอ้โหอันนี้ อนาคตไกลแน่ คือมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมพี่ตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้
โอ้เยอะถ้าถามพี่นะตัวพี่เองนะ
ครับ
เยอะมากอุปสรรค <laughs> หารายการให้เด็ก คุมเด็กไม่ใช่ง่ายนะ หารายการก็ไม่ใช่ง่ายนะ
ครับ
และไหนอุปกรณ์เราก็ไม่พร้อม บางที เคยมีครั้งหนึ่งอ่ะฟ้านี่ไปต่อยไหนแล้วตอนนั้นอตกป่ะที่เราไปมอไซค์กันอะ
ใช่ครับอตก
ที่อตกที่กรุงเทพอะ ไปต่อย
หรอ
อะไรวะ
ไปมอเตอร์ไซค์เหรอ
มอไซค์
จากไหน
จากเนี้ย
จากนี่ขี่ไป
จากเพชรเนี่ยใช่
หรอ
รถยนต์เสีย
รถยนต์ผมเสียนี่ตามไป
โอ้โห
ฉุกเฉิน
เราไปตีอะไรวะตอนนั้นตีสามนะ
ใช่
ตีสามกล่าวว่าไปชั่งน้ำหนักตี 5
ครับ
ไปไม่ทัน
รอ
ไปไม่ทันแต่ว่าได้ต่อยนะ
แล้วไฟนั้นเป็นไงครับพี่
ไป แพ้แบกน้ำหนักเยอะ ก็เอามวยอื่นมาแทนต่อยกับค่ายลูกสวนวันนั้น
อืม
แต่เราแบก5 โลไหม
ครับ
5 โลอะแบก
อืม
แต่ ก็ไฟนั้นแหละติดตาเลยทีเนี้ย
ครับ
คนก็ติดตาว่ามันต่อยสู้ต่อยกัน
อืม
ก็รู้ต้องรู้ว่า เราแบก5 โล
ครับแล้ว
แล้วเราเว้นมอไซค์กันไปนะทุลักทุเลมากเลยวะนะ
ผมก็อยากรู้ว่าด้วยความที่พี่ฉุยก็ คือก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ใช่ไหมความพร้อมก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วค่าใช้จ่ายในการที่พานักมวยพาเด็กไปชกแต่ละครั้งอะพี่
ใช่ใช่ อืม
ค่าใช้จ่ายมาเป็นไง
ก็ ตังค์นะ
ครับ
ผมนี่แหละ
อืม
แต่ถ้าไปบางรายการเนี้ยก็ให้ค่าน้ำมันบ้างใช่ไหมไปแบบแต่ก็ไม่ใช่ทุกรายการใช่ไหม
ครับ
ก็ดูกันไปแหละ
แล้วเวลามีรายการมานี่ได้ชกกันหมดทุกคนไหมฮะ
ชกหมด
อืม
<laughs> นี่มาแรกๆนี่ก็กลัวไม่มีรายการต่อย
ครับ
มาแรกๆเลยก็ห้าวเลยอยากต่อย
อืม ครับ
<laughs> ผมจะได้เดือนเดียว3 ไฟต์อ่ะ
เดือนหนึ่ง3ไฟท์ เป็นไงมั่งโกโนเดือนหนึ่ง3ไฟท์
เกือบครับ เกือบหนีกลับบ้านครับ
<laughs> ก็บอกว่าเขาอยากต่อยจริงๆอยากต่อยมึงไม่ต้องใส่เดี๋ยวได้เดี๋ยวลุงจัดให้
แล้วเป็นไง3ไฟท์นั้นมีผลเป็นไงบ้าง
<laughs> ผม
รู้สึกว่า มาผิดที่ครับ
<laughs> ก็ห้าวเองอ่ะโค้กจริงๆเฮ้ยชนะไอ้แพ้กี่ไฟที่ต่อยตามไฟนั่นอ่ะ
แล้วสามไฟนั้นเป็นไงผลเป็นไงบ้างพี่
ต่อย3ชนะ2ครับแพ้ 1ครับ
ชนะ โอ
เดือนเดียวอ่ะ <laughs> คือไฟที่สามนี่ระบมอยู่เลย
้ ครับ
ไฟที่สามระบมอยู่เลย
เฮ้ยโกโนเป็นมวยถนัด ในรูปแบบไหน
ต่อยหมัดครับ
ต่อยหมัด แสดงว่าหมัด
ก็ได้รถถังมาแต่ผมอ่ะผมจะสอนมวยแบบนี้จะไม่ให้แบบถนัดแต่ละด้านแต่ละอย่างเลยคืออยากให้ถนัดทุกอย่างตั้งใช้หมัดเข่า
โอ้ ครับ
เราไปเจอมวยเข่าเราก็เข่าได้เจอมวยหมัดเราก็หมัดได้คือผมจะสอนหลากหลาย
ครับ แล้วเนมาลืมถามเลยเนมาถนัดในส่วนไหนของร่างกายมากที่สุดในการชกมวย
ต่อยครับ
อ๋อ
อันนี้ก็หมัดหนักอัตโนมัติเหมือนกันหมัดหนัก
มันหนัก เคยต่อยเขาน็อกไหมเนมา
เคยต่อยเลือดกำเดาไหลครับ
แล้วเราเคยโดนต่อยเริ่มเราไหลไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย เพราะเราปิดหน้าอย่างเดียว
เคยแตกมั้งนี่มาเคยแตก
เคยปูดครับ
เคย ปวดเป็นลูกมะนาวเลยสองชุดมั้ง
อ่ะโอเคครับในเมื่อทุกคนก็มีความฝันอย่างชัดเจนใช่ไหมโกโนนะครับแล้วก็สิ่งเดียว ที่อยากได้นะตอนนี้ก็คือ ความคิดเห็นตรงกันนั่นก็คือ
เวที
เวทีนะครับเวทีก็มีโครงแล้วตอนนี้ช่างก็เข้ามาทำได้แล้วนะครับสิ่งที่ขาดและก็สิ่งที่ผู้ฉุยประสานงานกับโค้กซีโร่ไปนั่นก็คือ
ชุดแต่
ชุดแต่งเวทีนะครับใครที่ทำค่ายมวยก็จะรู้ชุดแต่งเวทีเนี่ยตอนแรกผมก็นึกว่าพี่โอเค
งเวที ดู
เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยพี่ลองเช็คราคามาสุดท้ายแล้วพี่ฉุยส่งราคามาทั้งหมด
74,300 กว่าบาท
74,300 กว่าบาทกับยุคนี้กับโค้กซีโร่ด้วยนะครับกระเป๋าแบรนด์แต่แฟนยังไม่ทิ้ง เอาไงวะทีนี้นะครับก็สุดท้ายแล้ว คือดวงเราอ่ะจะไปด้วยกันต่อ ค่ายมวยศิษย์ฉุยใต้ต้องเดินหน้าต่อก็เลยได้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับนั่นก็คือ K&S Thailand นะครับเป็นน้ำหวาน สูตรเข้มข้นนะครับหวานหอมอร่อยทานง่ายนะครับ ผสมอะไรก็อร่อย โอเคตบมือให้กับ K&S ครับผม โอ้ ย้ำก่อนเดี๋ยวจำเดี๋ยวลืม ถ้านึกถึงน้ำหวานต้องนึกถึง
KNS ครับ
นี่เนมาถ้านึกถึงน้ำหวานต้องนึกถึง
KNS ครับ
โอ้โหชัดเจนโกโน ถ้านึกถึงน้ำหวานต้องนึกถึง
KLS ครับ
นี่เป็นสำเนียงเสน่ห์ด้วยนะยังไม่หมดเท่านี้นะครับ K&S บอกมานะครับหลังจากที่เวทีมีโครงมีอุปกรณ์ชุดแต่งที่เขาให้มาแล้วนะครับ หลังจากนั้น K&S บอกว่าให้ประสานงานต่อได้เลยครับผมนี่ว่าน้องๆ ต้องการอะไรและที่สำคัญรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้กับน้องๆในค่ายมวยศิษย์ฉุยใต้ เดี๋ยวติดตามครับอย่าลืมนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยที่สำคัญนะกด Super Thanks ให้กับรายการเราด้วยนะครับเพื่อเป็นค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าที่พักและ ทุกค่านะครับที่เราจะมาทำคลิปดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนได้ดู นะครับอย่าลืมครับ สำหรับคลิปนี้เราทุกคนในค่ายมวยศิษย์ฉุยใต้ขอลากันแบบมีความสุขแล้วนะ happy นะพี่ฉุยยิ้มไม่อยู่ไม่หุบเลยนะพี่นะฝากอะไรถึงไอ้นี่ไหมสปอนเซอร์เราหน่อย
ผมขอบคุณ BK มากเลยขอบคุณ KNS ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผมโอเค bye bye ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ KNS KNS พอต่อยไปนี่ลืมนะ KS KS KS